ก็สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้เราก็จะมารีวิวเรื่อง Analog Squad นะครับ ก็อันนี้ต้องบอกกันว่าเสียงผมยังไม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังมีอาจจะมีเสียงแหบๆให้เห็นบ้างหรือว่าเสียงเจ็บคอให้เห็นบ้างเพราะว่าผมเพิ่งติดโควิดมาแล้วแต่ว่าก็ ค่อยๆร่างกายก็ค่อยๆกลับมา ดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าเอาเข้าเรื่องเลยแล้วกัน Analog Squad เป็นซีรีส์จากทาง Netflix ที่ ยาวแปดตอนครับ เป็นเรื่องราวของ ชายคนหนึ่งอ่ะที่จ้าง นักแสดงมาเป็นครอบครัวปลอมๆให้กับ เขาเพื่อไปเยี่ยมเยี่ยมญาติเยี่ยมเยี่ยมปู่ย่าที่ กำลังอาการแบบโคม่า หลังดูจบก็เป็น ซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีของ Netflix นะ เอาแค่ซีรีส์ไทยนะเอาแค่ซีรีส์ไทยด้วยกันนะด้วยผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ ด้วยความที่เป็นผู้สร้างคิดถึงวิทยาพวกผู้สร้างแบบ ทีมงานแบบ จี ดี เอช อะ จี ดี เอช ยุคแรกอะเออ พอมาหยิบมาทำ ผมรู้สึกว่ามันเป็นยอมรับว่าแบบมัน สไตล์เดิมๆนะสไตล์เดิมๆที่แบบเขาถนัดแต่ว่าเขาก็ยังทำออกมาได้แบบดียอมรับว่าช่วงแรกๆอะครับช่วงแรกๆตอนหนึ่งตอนสองตอนสาม มันจะรู้สึกแบบเอื่อยๆรู้สึกแบบเบื่อๆหลายจุดอะ แต่ก็ เออ เหมือน อาจจะยังไม่แบบเต็มที่มั้งแต่ผมรู้สึกว่า หลังจากนั้นอะพอเครื่องติดแล้วอะ ผมรู้สึกว่าพอจุดที่ เหมือนงานจ็อบอะจ็อบที่แบบไป รับจ็อบ จะเรียกว่าอะไรเนี่ยรับจ็อบไปเป็นครอบครัวเขาอะเสร็จอะ ผมรู้สึกว่ามันเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆหลังจากตอนนั้นอะเอาที่ข้อเสียกันแล้วกันนะครับข้อเสียของเรื่องนี้ผมรู้สึกว่า อย่างที่บอกไปช่วงหนึ่งถึงสามตอนหนึ่งถึงสามผมรู้สึกว่ามัน เอื่อยๆแล้วก็อาจจะมีบางจุดที่แบบซ้ำซากแล้วเหมือนกับเดาได้ในหลายจุดอะ เราก็เลยรู้สึกว่าไม่อินอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ จะเรียกว่าไม่อินในช่วงแรกๆก็คือ ประเด็นเกี่ยวกับ วาย ทู เค อ่ะผมรู้สึกว่าปีนี้มันมีหลายเรื่องมากจนแบบ จนเอียนอ่ะอ่ะพูดตรงๆอ่ะคือแบบมันดู มันดู วาย ทู เค จนแบบเอียนอ่ะเรื่องอะไรมาบ้างอ่ะเธอกับฉันกับฉันอ่ะ แล้วก็สิบสี่ again จริงๆมันมีอีกนะแต่ผมจำไม่ได้อ่ะก็ประมาณเนี้ยเท่าที่นึกออกอ่ะ รู้สึกจะมีอีกนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย ถ่ายทอดออกมาได้ดีที่สุดแล้วกัน แต่ว่า ช่วงแรกๆอ่ะยอมรับว่าแบบมันเอียนจริงๆอ่ะว่าแบบอีกแล้วเหรอ วาย ทู เค ไม่มีประเด็นอื่นจะเล่าแล้วหรือไง ยอมรับว่าแบบความรู้สึกนี้นะมันขึ้นมาที่หัวเลยว่าแบบเอ้ยมันมันจะเล่าอีกทำไมอ่ะเออ เอ่อตัดมาที่ข้อดีกันบ้างครับ ข้อดีของเรื่องนี้ผมรู้สึกว่านักแสดงทำออกมาได้ ดีทุกคนนะอันนี้ผมไม่รู้จะติใครเลยอะ ทั้งปีเตอร์คุณปีเตอร์นพชัยที่แบบผมรู้สึกว่าเราก็เห็นเขามาบ่อยแล้วในปีนี้ทั้งฮังเกอร์ เรื่องอะไรอีกอะเอ่อแสงกระสือสอง ที่จริงเออแล้วก็ Long Live Love ผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย พอเขามารับบทนำนี่คือบทนำเลยนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเขารับบทนี้น่าจะเป็นบทที่ชอบ มากๆในปีนี้ของเขาเลยอ่ะอืมแต่อาจจะไม่รู้ว่าที่สุดหรือเปล่าจะต้องไปวัดกันอีกทีแต่ว่า แคสที่แบบผมรู้สึกว่าสี่คนหลักทำออกมาได้ดีทุกคน ทำให้แบบเรารู้สึกตามตัวละครแล้วแบบ คุณเชื่อว่าเขาเป็นตัวละครนะจริงๆที่แบบต้องมาแบบ แสดงอ่ะแสดงเพื่อแบบเอ้ยเอาเงินอะไรประมาณนั้นจะเรียกว่าเอาเงินก็ไม่เชิง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องนี้ผมรู้สึกว่า ดนตรีประกอบถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ผมคงไม่ชมไม่ได้คืองานภาพอ่ะงานภาพคือ มันบางจังหวะเหมือนเราไปเที่ยวจริงๆอ่ะ ก็เรื่องนี้ จะสปอยได้ไหมว่า ไปฉากไปเที่ยวทะเลเนี่ยคือถ่ายสวยมากอ่ะด้วยเหมือนกับทีมงาน Netflix ด้วยมั้งผมรู้สึกว่าถ่ายออกมาได้แบบเอ้ยเหมือน ถ้า ถ้าคุณไม่เชื่อผมรู้สึกว่ามัน อารมณ์ประมาณแบบซีรีส์โปรโมทการท่องเที่ยวเลย เหมือนโปรโมทการท่องเที่ยวจังหวัดพังงาเออ ก็ มาพูดถึงประเด็น วาย ทู เค กันบ้างครับผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ถ่ายทอดออกมาได้แบบดีที่สุดแล้วเหมือนกับ เข้าถึง ที่สุดอ่ะอืม อย่างที่ผมบอกไปว่ามันอาจจะช้าๆช่วงแรกครับแต่ว่าหลังๆนี่คือแบบมันค่อยๆ step up ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆทำให้เรารู้สึกตามตัวละครที่แบบ เหมือนเราเข้าใจเลยว่าว่าแบบเขาทำไปทำไม แล้วเหมือนกับเราก็เห็นผลการกระทำของเขา ที่แบบยอมรับว่าแบบมันอาจจะดูแบบจบแบบ จบแบบสวยหรูไปหน่อยอ่ะเอออาจ อาจจะเป็นผมมองว่าแบบมันอาจจะจบ dark กว่านี้ด้วยมั้ง เพราะแบบมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการหลอกการโกหก อาจจะแบบจบ dark กว่านี้นิดหน่อยอาจจะผมเชื่อว่าถ้าจบ dark กว่านี้ คือผมก็นึกไม่ออกแล้วล่ะถ้าจะจบ dark กว่านี้จะจบยังไงแต่ว่าเป็น ซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบมากครับแล้วก็ดีมาก คือต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมชอบมากๆในซีรีส์เรื่องนี้ ก็คือมันจะอยู่ในครึ่งหลังของซีรีส์แล้วอะ คือ moment ดราม่า moment ที่แบบ ทำให้เหมือนกับทำให้ตัวละครพวกเนี้ย เป็นคนจริงๆอะแล้วเหมือนเราเห็นมิติของเขาอะมิติของตัวละครเหล่านี้ว่าแบบ เขาแต่ละคนก็ล้วนมีเรื่องราวของตัวเองที่แบบ เจ็บปวดแล้วก็มีเรื่องราวของตัวเองที่แบบไม่อยากจะพูดถึงแต่ว่าเรื่องนี้ก็หยิบขึ้นมาพูดถึงแล้วก็หยิบขึ้นมาแบบ อธิบายได้แบบให้เราแบบซึ้งตามแล้วแบบ คือยอมรับว่าแบบบางฉากนี่คือแบบมัน จี ดี เอช อะพีคตอนช่วงพีค จี ดี เอช อะ เออ พอนึกถึงอะก็แบบบางฉากอะก็อาจจะทำให้คุณร้องไห้เลยก็ได้ครับแต่ว่ามัน มันเป็นเพราะว่าการบิวเนื้อเรื่องช่วงแรกมาด้วยแหละ ว่าแบบมันถูกบิวมาประมาณประมาณนั้นแล้วอ่ะอืม ก็ Analog Squad สรุปแล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องนึงที่ผมแนะนำไปดูครับ แนะนำให้ดูกับครอบครัวแม้ว่ามันจะเป็น มันจะมันเป็นเรื่องนึงที่ดูแล้วแบบอบอุ่นน่ะ เหมือนดูต้องไปดูกับครอบครัว เหมือนเปิดดูยอมรับว่าแบบตัวซีรีส์อ่ะโอ้โหมัน ต้องเรียกแบบ มันโคตรนานอ่ะชั่วโมงละตอนอ่ะเออประมาณเกือบชั่วโมงละตอนอ่ะ แล้วมันมีจำนวนแปดตอนแต่ผมรู้สึกว่าถ้าคุณผ่าน ช่วงหนึ่งถึงสามตอนแรกไปได้อะคุณจะพบกับอะไรที่แบบมัน มันดูแล้วแบบคุณต้องดูก่อนแบบปิดปีใหม่อ่ะยอมรับว่าแบบเอ้ยมันยังไม่ถึงปีใหม่อะนะแต่ว่าแบบ มันทำให้เรารู้สึกแบบอบอุ่นในใจแล้วแบบ เห็นอะไร ที่แบบเราไม่ได้ ผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยทำให้เรารู้สึก อินกว่าหนัง จี ดี เอช ในทุกเรื่องในของ จี ดี เอช ในปีนี้เลยมั้งเออ ผมรู้สึกว่าอินกว่านะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่มันใกล้ตัวเราด้วยแหละเราถึงอิน อืม แล้วก็ Analog Squad ครับก็สามารถไปดูได้ทาง Netflix นะครับ มีทั้งหมดแปดตอน สุดท้ายนี้ก็ฝาก ช่องและเพจหมาเเกะหนังด้วยนะครับ